สวัสดีค่ะ สวัสดี วันที่ ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ที่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ตัวนี้ เป็นไผ่ที่ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็ว ในเรื่องของไผ่เลี้ยงหวานนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ที่จำแนกแยกออกไปนะคะ ตัวนี้ที่เราเห็นคือไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษนะคะ คัดสายพันธุ์พิเศษมาเลย ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการออกหน่อที่ดกนะคะ แล้วก็หน่อใหญ่ เป็นไผ่ที่ออกหน่อให้เราเก็บได้ตลอดเกือบทั้งปีนะคะ อาจจะมีในบางพื้นที่ที่ถ้าเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ อากาศที่หนาวและเย็นนะคะ หรือว่าค่อนข้างที่จะแล้งเลย ทำให้ไผ่ตัวนี้นะคะ หยุดชะงักในเรื่องของการแทงหน่อใหม่ ถือว่าเป็นไผ่ที่น่าปลูกนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถปลูกตามแนวรั้วนะคะ ตามแนวทางเดินได้ เขาเป็นไผ่ที่ไม่มีหนาม ปลูกทำร่มเงาได้นะคะ แล้วก็ปลูกทำเป็นอุโมงค์ทางเดินได้ด้วยลำต้นเขาสามารถใช้งานได้นะคะ ทำไปทำค้างผักค้างถั่ว หรือว่าทำรั้วแบบนี้ก็ทำได้เช่นกัน ไผ่ชุดที่เห็นนะคะ เป็นชุดขุดใหม่ปีนี้เลย เพราะว่าทางสวนจะเน้นย้ำในเรื่องของการขุดต้นพันธุ์ที่เรานำมาชำถุงก็จะเป็นหน่อที่แทงขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ในปีนั้นๆ ข้อดีของไผ่ที่เราขุดเป็นหน่อในปีนั้นๆนะคะ ที่ไม่เป็นหน่อเก่า ก็คือข้อดีของเขาเวลาที่เราขุดมาโอกาสที่เราจะได้ลำแม่ที่ดีนะคะ คือหน่อจะไม่โดนตัดออกไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ก็คือเขาจะยังมีหน่อหรือว่าตาหน่อนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวา ข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือไผ่ที่ไม่ค้างปีนะคะ เวลาที่เรานำไปปลูกก็จะทำให้หน่อเขาแทงออกมาได้เร็วขึ้นค่ะ ชุดที่เห็นนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ อันนี้ก็เหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้ามีพี่ๆหลายท่านเลยค่ะ สอบถามต้นพันธุ์แล้วก็นำไปปลูกเยอะเลย ไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ สนใจต้นพันธุ์ทักหาเราได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือว่าท่านใดมีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับไผ่ตัวอื่นของทางสวนนะคะ ก็ทักมาหาเราได้อีกเช่นกัน สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอไผ่ตัวอื่นของทางสวนได้นะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอที่ทางสวนปลูกไผ่หลากหลายสายพันธุ์ได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden